การแสดงศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยอาวุธไทยโบราณของชมรมอาวุธไทยโบราณศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้รายการแสดงชุดแรกของเรา จะเป็นการรำวีระมหาเทพซึ่งเป็นการเลือกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ
อ่าก็ในนามของลูกของคุณแม่หยอด ได้แสดงความยินดี กับคุณแม่ ได้ลงรางวัล
สิบนิ้วประนมก้มเกศา ไหว้พระพุทธพระธรรมล้ำโลกา ทั้งพระสงฆ์ทรงศิลาว่าโดยตรง คุณบิดรมารดาและอาจารย์ พระคุณธรรมหลักโลกสูงระหง คุณชาติพระมหากษัตริย์ทรงศรีจักรีวงศ์ พระคุณพรหมเหนือเกล้าทุกชาวนาย ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปกเกล้าปกเกล้าเยาวชนทั้งหลาย จงมาเป็นฉัตรกั้นอันตราย ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายมาได้รำ แม้ผิดพลาดราชพงศาวดาร ขอประทานโปรดยกโทษสักหน ไว้ปฏิเสริมต่อพระชวนยนต์ เยี่ยมที่ส่งชิวรักษาชิวหาไทย ถึงสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูก ครูเคยครูวิชามาแต่หลัง ศิษย์ไร้ครูอยู่ได้ไม่จีรัง อย่าโอหังลบหลู่ครูอาจารย์ สำหรับการแสดงวันนี้นะครับเราจะมีการแสดงทั้งหมดสี่รายการนะครับซึ่งรายการแรกวันนี้ก็จะเป็นการรำวีระมหาเทพครับ สำหรับการแสดงครั้งนี้นะครับ ทางบุตรหลาน ของคุณแม่เยาวลักษณ์ ขาวสว่างนะครับ ก็ตั้งใจจะ มานำมาแสดงให้คุณแม่ได้ดูเพื่อเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้าย ให้แก่คุณแม่ ให้